สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สาวลาวจ้า
บ่าวไทยครับช่องเฮาขออนุญาตบ่ให้พี่น้องคอมเมนต์แปะลิงก์เว็บพนันด้วยครับเด้อขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยมาเลย มาแล้วมาแล้ว ไปเลย ยังไม่ได้กินเหล้า
ยังไม่ได้กินเหล้า
เคยครับเคยพูดอะไรเนี่ย
ก็แห้ง
เอา
เปิดไฟไปแล้ว
เรียบ
นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สบายดีจ้า สาวลาวบ่าวไทยครับสวัสดีวันศุกร์ครับผม วันศุกร์อีกแล้วพี่น้องวันศุกร์อีกแล้ว วันศุกร์วันที่28สิ้นเดือนพี่น้อง พี่น้องอยู่ไสไหนเนาะมื้อนี้อากาศเป็นไงมื้อนี้อากาศอึนๆพี่น้องอากาศเริ่มบ่ค่อยเย็นแล้วพี่น้องตื่นเช้ามามื้อนี้ แดดก็เปรี้ยงพี่น้อง เริ่มต้นน่าจะเดือนหน้าเดือนมีนานี่น่าจะ เริ่มสู่โหมด หน้าร้อนแล้วพี่น้องแล้วก็ วันอาทิตย์นี้ผมมีแผนสิล้างแอร์พี่น้อง เพราะว่าต้องเตรียมตัวแล้ว แอร์เริ่มต้องสู้กับความร้อนแล้วครับพี่น้องแล้วก็แน่นอนล่ะ ค่าไฟพี่น้องยามหน้าร้อนนี่ น่าจะทวีคูณอยู่ครับสำคัญก็คือต้องล้างแอร์ล้างอีหยังนี่แหละ เกี่ยวกับตู้เย็นเฮาไว้พี่น้องเพราะว่าเดือนหน้ามันก็ เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วสังเกตได้ว่าวังเสาร์นี่เริ่ม แต่ก็วังเสาร์นี่ จะไปเปิดน้ำอุ่นไว้
ใช่
โอ้ย
หนูอาบห้องนั้นไม่ได้คนเข้าแล้วทีนี้ จะอาบแบบอาบไม่ได้เพราะว่ามันร้อนบิดลงก็ไม่ได้มันพัง อาบยากมาก ไม่รู้ใครไปปรับ
ว่ามันเผาเจ้าของบึ้มเออว่ะ <laughs> ได้ถอยออกเว้ย คุยพี่น้องในฝากพี่น้องในคลิปนี่ฝากพี่น้องในสาวลาว
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ บ่าวไทยสาวลาวหน่อยด้วยจ้า มื้อนี้เป็นมื้อวันสิ้นเดือนจ้ะพี่น้อง หลายคนก็สิเป็นมื้อเงินเดือนออกเนาะเงินเดือนออก เพราะว่าสิ้นเดือนเด้อย่างตรงกับวันศุกร์คักแน่แล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
สุดยอดวันศุกร์พร้อมสิ้นเดือนบ่ แสดงว่า มื้อนี้ ไปเล่นดนตรี แสดงว่ามื้อนี้บ่าวไทยไปเล่นดนตรีมื้อแลงนี่ ลูกค้าเต็มร้านนั่นซั่น เมื่อคืนบ่าวไทยกลับจักทุ่มเมื่อคืน
ตี 3 แม่นบ่
ตี 2 ครึ่ง ฮอดห้องตี 3 พี่น้อง จัง <coughs> จังเลย โอ้ เฉพาะเมื่อคืนลูกค้าเต็มร้านว่าซั่น มันช่วงปลายเดือน สิ้นเดือนพอดี เมื่อคืนลูกค้าต่อเวลาบ่าวไทย 2 ชั่วโมงพี่น้อง ทีแรกต่อชั่วโมงหนึ่ง ม่วนอีก ต่ออีก บัดนี้ต่ออีกฮอดตี 3 โอ้ จนร้านเมื่อคืนนี่พวกพนักงานเขาเจ้าเอาอิหยังก็ประตูเหล็กครับ ที่มันเป็นผ้าม่านลง เพราะว่าเดี๋ยวตำรวจมาเมื่อคืน โอ้ ลูกค้าเต็มร้าน ฮู้แล้ว สิ้นเดือน เงินช่วงปลายเดือน บางทีเงินก็ออกแล้ว แล้วก็มื้อนี้วันศุกร์อีกครับ วันที่ 28 มื้อแลงผมเล่นดนตรีสองรอบ อู้ จัง บอกเลยครับซั่น สุดยอด พี่น้อง สิ้นเดือนแล้วไปเนาะ เงินเดือนออก เงินเดือนหลายกันบ่ครับ โบนัสปีนี้ ค่าแรงปีนี้ เงินเดือนปีนี้พี่น้องขึ้นบ่ครับ สาวลาวก็มีความสุขครับ เงินเดือนขึ้น แต่ว่าบ่หลายก็ถือว่าขึ้น สาวลาวก็มีความสุข บ่าวไทยเงินเดือนขึ้นก็บ่ได้ใช้พี่น้อง เพราะว่าหนี้หลาย เงินเดือนขึ้นก็ได้ซื้อเหมือนหัวใจ แต่ว่าก็บ่ได้ใช้เงิน เพราะว่าเอาเงินใช้หนี้อย่างเดียว บู๊ มาเข้าสู่โหมดดราม่า สาวลาวเว้าต่อ บอกพี่น้องฝากกดไลค์แล้วบ่นั่น
บอกแล้ว
บ่แม่นดอก <laughs> เมื่อกี้
จักสิเว้าหยังเนาะพี่น้อง
เอ้า ฝากกดไลค์หั่นว่ะ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวลาวกับบ่าวไทยเด้อจ้า ลงคลิปไปมื้อวานนี้ยอดวิวบ่หลายปานใดพี่น้อง
บ่หลายก็บ่ต้องห่อเหี่ยว น้องไว้สู้ๆ มีกำลังใจในการทำคลิป ก็สิมีมื้อน้อยมื้อหลายอยู่ดอก เสื้อใหม่คืองามแต่ตัวละบาทนี่
250
โอ้ สะพอเด้อ หรือมันงามคนใส่ <laughs> เอาใส่งามคนใส่พี่น้อง แต่ก็มันงามปานนี้ดอก อยู่บ่าวไทยงามขึ้นงามขึ้น งามโพดงามโพคู่มื้อนี่ ส่องกระจกแล้ว อุ๊ย เป็นคนสวย <laughs> ที่จริงนะเป็นคนตลก แต่พอมองกระจก อ้าว เป็นคนสวย
โอ้ย เป็นไผอ่ะ
อิหยัง
ไม่ต้อง
อิหยัง เมื่อวานพี่น้องคลิปอิหยังก็ว่าคลิปกินข้าว ลงไปบ่าย 3 โมงครึ่งพี่น้องเมื่อวาน มันก็ยาวเติบอยู่ดอก ก็เล่านั่งหัวผู้เดียวเมื่อวานพี่น้อง นั่งหัวผู้เดียว พี่น้องมาคอมเมนต์ว่า โอ้ย กินแต่แซ่บแท้ ประมาณ 3 ทุ่ม ขอบคุณครับ ประมาณ 3 ทุ่ม
สิเว้าเรื่องหยังมื้อนี้
มากิน เอ้า ก็ว่าเรื่องสาวนะ เอ้า เป็นคนสวยอย่างนี้
อู้
พี่น้องคิดฮอด
บ่มีฮอดคนเบิ่ง
บ่มี อ่านมา โอเค อ้าว เป็นคนสวยพี่น้อง โอเคแล้วครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็กลับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า